ก็สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เอ็น Channel นะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับตัวซีดีวงแคทนะครับ อัลบั้ม soundshake นะครับ นี่สังกัดแกรมมี่นะครับ เอ็ม จี เอ ราคาปก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ นี่ด้านหลังนะครับ มา มาดูด้านหน้าของปกก่อนนะครับ นี่โลโก้แคทก็มีลาย มีรูปศิลปินอยู่ด้านหน้านะครับ นี่ด้านในก็มีรูปศิลปินมีโลโก้วงแคทนะครับ นี่มีวง มีรูปนักร้องนะครับ แล้วก็รายชื่อเพลงนะครับ อยู่ด้านด้านในนะครับ แล้วก็มีเนื้อร้องด้วยนะครับ อันนี้มีรูปศิลปินนะครับ หล่อเท่ทุกคนเลยนะครับ นี่ นี่เท่ถ่ายอุโมงค์ใต้ดินแล้วเนี่ย <laughs> อุโมงค์เนี่ยอุโมงค์ใต้ดิน <laughs> นี่รายชื่อศิลปินนะครับ ก็มีคำอวยพรนะครับ นี่ด้านหลังก็มีรูปศิลปินทางหลังนะครับ ก็ต่อมาก็ดูในส่วนของนะครับ เป็นซีดีนะครับ นี่มาในธีมนำเลย นี่นะครับโลโก้แคทแล้วก็มีเอ่อชื่ออัลบั้มนะครับ soundshake นะครับนี่รูปศิลปินอยู่ด้านในนะครับ มาดูส่วนด้านของด้านหลังนะครับ ด้านหลังปกของซีดีนะครับ <coughs> นี่ อันนี้เป็นอัลบั้มสองของวงแคทนะครับ เพลงแรกขอเช็ดน้ำตา หนาวนางฟ้า เลิกงอนหยุดฝันก็ไปไม่ถึง เพ้อมือน้อยหูเบา เธอจะอยู่กับฉันตลอดไปกล่อม วางจำหน่ายเมื่อ ยี่สิบห้าศูนย์สอง นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ มีสิบเพลงนะครับ ไว้เพื่อฟังนะครับผม ก็มาดูส่วนหน้าปกของอีกรอบนะครับ ให้ดูอีกรอบ นี่นี่ส่วนส่วนตัวผมชอบทุกอัลบั้ม เอ้ย ทุกเพลงของอัลบั้มนี้นะครับ ของวงแคท เพราะๆทุกเพลง ติดหูนี่นะครับ ได้ดูซีดีอีกรอบ นี่นะครับผม ก็ขอบคุณด้วยนะครับ ที่รับดูจนจบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีด้วยนะครับ ครับ